สวัสดีครับ ลุงนพและแก๊งบีเกิลนะครับ วันนี้มาแนะนำต้นไม้ที่ปลูกใต้ชายคานะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ ที่ให้ผลผลิต เป็นไม้สารพัดประโยชน์นะครับ ยอดดอกผลทานได้หมดนะครับ เขาเรียกชื่อมะแป่มหรือมะดันแดง มะแป่มหมากแป่มนะครับ เป็นไม้ในวงมังคุดนี่แบบนี้เลย อันนี้ผลดิบของเขานะครับ ผลดิบของเขานี่ ปลูกประดับก็ได้ ปลูกไว้ใช้ประโยชน์ก็ได้ ยอดดอกผลทานได้หมดนะครับ ทานเป็นผักนะครับ ผลสุกทานสดก็ได้ แปรรูปก็ได้ ผลดิบทานสดได้ แปรรูปได้นะครับ ดองแช่อิ่ม หมักไวน์ เชื่อม แยมประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ที่ลุงนพเก็บนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์นะ เอาทั้งแบบกระถางที่ติดลูกแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทนะครับ กระถางขนาด 10 นิ้ว ในกระถางขนาด 10 นิ้วนะครับ หรือแบบในถุงดำก็ได้ 4 ต้น ราคาอยู่ประมาณ 150 บาทรวมส่งนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองทักมาครับ ทักใต้คอมเมนต์ ทักใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือจะแอดไลน์ ID ที่ 0892736905 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เขาดกๆนะครับ ในต้นนี้ก็ดกมากเหมือนกัน ดกมากเลยนะครับ อันนี้ผลใหญ่ด้วยนะครับ นี่ปลูกไว้ใต้ชายคาแบบนี้แหละนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับผม ท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ ID ของลุงนพได้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ